สวัสดีครับ ชาวช่างสแตนเลสทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวการเชื่อมสแตนเลส เชื่อมยังไงให้เกล็ดเล็กและขาวครับ หัวอาร์กอนก็ใช้แค่หัวเบอร์ 5ไฟก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 12 ตู้ก็ยี่ห้อดีครับ เอามาดูกันครับ ว่ามันจะเล็กและขาวไหม นะครับ แล้วก็ปรับไฟน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆเชื่อมไปครับ อันนี้ใช้เข็มเล็กเชื่อมครับ เชื่อมให้ขาวเหมือนที่ตอนที่เรากัดกรดเลยนะครับ อันนี้ อาจเกล็ดจะไม่สวยเพราะว่าเชื่อมมือหนึ่ง ถือโทรศัพท์มือหนึ่ง อันนี้เป็นแนวทางครับ เกล็ดก็จะขาวประมาณนี้ครับเกล็ด อันนี้ไฟ ส่อง อันนี้มองไม่มีไฟ เกล็ดโทรศัพท์ไม่ค่อยนิ่งครับ เนี่ยครับเกล็ดจะขาวๆอย่างนี้ครับ ขาวๆอย่างนี้เลย แล้วจะไม่ดำ นี่เป็นแค่แนวทางนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวใหม่ เนี่ยครับมันจะขาวอย่างนี้ครับเนี่ย เล็กอย่างเงี้ย ขอจบแค่นี้นะครับ